สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาในคอนเทนต์ของธาตุซึ่งธาตุนี้ขอกันมานะจ๊ะ เรามาดูกันว่าคนที่เราคบคนที่เราคุย เขาเคยแอบนอกกายนอกใจเราบ้างไหมคะ นอกกายก็คือไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่น นอกใจก็คือไปคุยกับคนอื่นเหมือนกัน เรามาดูกัน ขอดูความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคุณสองคนก่อน มากันที่ธาตุแรกค่ะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เป็นการดูดวงแบบตะวันตกและเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณมันคือดวงทั่วๆไปโอเคไหม มาดูความสัมพันธ์ของคุณสองคนก่อนค่ะ ไฟเมษสิงห์ธนู ดูความสัมพันธ์ของคุณสองคนก่อนว่าความสัมพันธ์ของคุณ ความรู้สึกของคุณ เป็นแบบไหน 10 ดาบ The Sun เหมือนได้หลุดพ้นเนาะ เหมือนเจ็บมาเยอะแล้วได้หลุดพ้นอ่ะขอดูเขาของคุณก่อน ขอดูเขาของคุณก่อน คนที่คุณรัก Sun โอเค ความสัมพันธ์มันแปลกๆหรือเปล่าไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ มาดูความสัมพันธ์ของคุณสองคนว่าความสัมพันธ์เป็นเช่นไร อาจารย์มองถึงความสัมพันธ์สองคนที่ มันดูเหมือนจะจบกันไปแล้ว ดูเหมือนจะจบกันไปแล้ว ดูเหมือนมีความรู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย คุณเองอาจจะรู้สึกเสียใจ ผิดหวังเสียใจ กับความรักครั้งนี้10 ดาบเลยนะ นอนจมกองเลือดอยู่ตรงนี้เลย รู้สึกถึงอารมณ์ที่มัน รู้สึกอารมณ์รักที่มันเจ็บหนักอะ รู้สึกถึงอารมณ์รักที่มันเจ็บหนักกับความสัมพันธ์ คุณอาจจะรู้สึกผิดหวัง คุณอาจจะรู้สึกเสียใจกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมา มองดูแล้ว ส่วนตัวเขาเองเป็น Queen of Swords น่ะ Queen เขาทำอะไรแต่ละอย่าง หรือเขาทำอะไร แต่ละอย่าง หรือการทำอะไรของเขามันมาจากเหตุผลของเขาเป็นหลัก ซึ่งเขาทำเหมือนไม่เจ็บ หรือไม่ทุกข์ไม่ร้อนเลย อารมณ์นี้ แต่ถามว่ามีความเครียดไหมมี ไม่ว่าคุณจะระเบิดอารมณ์ใส่เขา ชวนเขาทะเลาะ หรือชวนเขาเลิก เขาก็ ดูเหมือนยอมดูเหมือนพร้อมยอมรับ กับสถานการณ์ที่เป็นค่ะ การพร้อมยอมรับกับสถานการณ์ที่เป็น เหมือนเขาก็เลือกอะไรไม่ได้นะ เหมือนเขาเลือกอะไรไม่ได้เหมือนเขาก็ค่อนข้างเครียด เหมือนเขาอยากจะไตร่ตรอง เขาอยากจะไตร่ตรอง เขากังวลใจ แต่คุณน่ะอยากเลิกกับความสัมพันธ์นี้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้ว อารมณ์นี้ เหมือนคุณดูแล้วคุณไม่ได้มีความสุขกับความสัมพันธ์นี้อีกแล้วอะ อารมณ์ของคุณคือ10 ดาบ5 ดาบ อยากจะคุยให้รู้เรื่องอยากจะเอาชนะ <coughs> อยากจะเอาชนะความรู้สึกของตัวเองอยากจะเอาชนะความเจ็บปวด อยากจะเอาชนะอะไร อยากจะเอาชนะใจตัวคุณเองก็ได้ เพราะว่าเหมือนคุณเจ็บเยอะคุณเลยอยากจะ เอาชนะใจตัวคุณเองให้มันหายเจ็บ คุณรู้สึกโล่งใจขึ้นมาในความสัมพันธ์ที่มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ได้พรั่งพรูที่ได้บอกไป ที่ได้ความรู้สึกว่าไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้นะคะสลับกันได้นะ คุณรู้สึกถึงการที่คุณพูดอะไร ความรู้สึกของคุณคือพูดอะไรที่คุณไม่สบายใจหรือไม่พอใจออกไป แล้วมันทำให้คุณรู้สึกมีความสุขขึ้น มันเหมือนเก็บไปเยอะ สะสมไว้มาก กับความรู้สึกกับความสัมพันธ์ที่ คุณรู้สึกเหมือนมันไม่มีความสุข ส่วนตัวเขาเองบางคนดีลกับคนมีครอบครัวไหมหรืออดีตเขาเคยมีครอบครัว หรือเขากลับไปดีกับครอบครัวเขา มันมองถึงไพ่อะไรรู้ไหมมันมองถึงไพ่ของคนที่ ใครบางคนในที่นี้มีเจ้าของมีครอบครัวอยู่แล้วค่ะ อาจจะเป็นเขาที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้ และเขาก็กลับไปอยู่กับครอบครัวของเขาอยากจะไปคืนดีกับครอบครัวของเขากลับไปมีความสุขกับครอบครัวของเขา ส่วนตัวคุณเองถ้าหลุดพ้นจากตรงนี้ได้ ถ้าหลุดพ้นจากความเจ็บปวด The Sun กำลังรอคุณอยู่ The Sun เพราะว่าคุณอาจจะคิดมานานแล้วคิดมาดีแล้วอยากจะเอาชนะความเจ็บปวดอยากจะเอาชนะใจตัวเองด้วยการจบ อยากจะ เขาเรียกว่าอะไร อยากจะ ไม่เจ็บอีกแล้วอ่ะ คุณคิดว่าถ้ามันจบไปได้หรือหมดเรื่อง คุณอาจ จะพูดออกไปทั้งหมดหรือบอกออกไปทั้งหมดในความในใจของคุณที่คุณได้รู้สึก แล้วมันทำให้คุณดีขึ้น มันทำให้คุณมีความสุขขึ้นดีขึ้น เจ็บปวดน้อยลง อารมณ์นี้ นะจ๊ะ อารมณ์ของไพ่คือไม่ได้มีความสุขกับความสัมพันธ์นี้อีกแล้ว ไม่ได้มีความสุขกับสิ่งที่เขา ทำ ไม่ได้มีความสุขกับ ความรักครั้งนี้อีกแล้ว คุณขาดความสุข มากๆไฟ ในใจลึกๆบางครั้งคุณก็อยากจะกลับไปนะไม่ใช่ไม่อยากกลับไปแต่ว่า ก็ไม่รู้ว่าจะกลับไปเพื่ออะไร อ่ะ ไปดูสิ คนของคุณเนี่ยนอกกายนอกใจคุณบ้างหรือเปล่าคะ หรือในบางคนนะคุณสองคนเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนเคยมีความสุขร่วมกันเคยมีกิจกรรมร่วมกันเคยเติมเต็มซึ่งกันและกันมาก่อนคุณและคุณสองคนเคยเป็นความสุขซึ่งกันและกันมากๆแต่ตอนเนี้ยมันไม่ใช่แล้ว เขาเคยนอกกายนอกใจคุณไหมคะ อาจารย์ว่ามีค่ะเคยค่ะ <laughs> ใช่ ถามว่านอกกายนอกใจไหม มีค่ะเหมือนลักษณะของเขาเนี่ย กำลัง ต้องการการเติมเต็มจาก คุณ ซึ่ง เขาเรียกว่า อะไรอะ แต่ มันเติมไม่ได้ มันเติมไม่เต็ม มันรู้สึกถึงความ รักความสัมพันธ์ที่ มันยังเติม เหมือนถ้าคนคนนี้นะ คุณเคยเป็นครอบครัวเขามาก่อนนะ เขาอยากได้ครอบครัว ที่เติมเต็มเขาทุกสิ่งอย่างซึ่งมันหมายถึงครอบครัวที่ เป็นคุณ คือครอบครัวของเขาและเขามีอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นครอบครัวใหม่ของเขาเช่นเดียวกันจะเป็นครอบครัวใหม่หรือจะเป็นครอบครัวเก่าไม่รู้ว่ามันมีสองครอบครัวมันมีสองครอบครัว เขาเคยนอกกายนอกใจคุณบ้างไหม ถ้ามีการนอกกายนอกใจก็คือการนอกกายนอกใจกับครอบครัวเขาค่ะ ครอบครัวของเขา คุณอาจจะเป็นครอบครัวเก่า ครอบครัวเก่าหรือเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนคำว่าเคยเป็นแต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นแล้วเขาอาจจะไปมีครอบครัวใหม่แล้วเขาอาจจะไปเริ่มต้นใหม่แล้ว ว่างั้นเถอะ หรือเขากำลังมองหาครอบครัวที่ ที่ดีหรือกับคนที่คบคนที่คุยกับเขาณตอนนี้เป็นครอบครัวที่สามารถเติมเต็มให้เขาได้ นั่นคือครอบครัวของเขา นะคะ โอเคไหม นอกกายไหมนอกกายและนอกใจด้วยค่ะ เขาทำอย่างนี้ทำไมเขาถึงทำแบบนั้นล่ะ ทำไมเขาถึงทำแบบนั้น เพราะบางทีเขารู้สึกถึงการเติมไม่เต็มค่ะ รู้สึกถึงการเติมไม่เต็มรู้สึกถึงการไปของเราเนี่ยมันค่อนข้างจะความรักความสัมพันธ์ของเราสองคนเนี่ยมันค่อนข้างมีปัญหามันค่อนข้างมีอุปสรรคมันค่อนข้างจะไม่เข้าอกเข้าใจกันเหมือนเคยอีกแล้วค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่แตกต่างแล้ว ถ้าเคยรักกันมาตอนนี้ไม่ได้รักกันเหมือนเดิมแล้วถ้าเคยเป็นครอบครัวกันมาตอนนี้ ไม่ได้เป็นครอบครัวที่น่ารักเหมือนเดิมแล้วเขาไปสร้าง ความสัมพันธ์นี้กับคนใหม่แล้วอารมณ์นี้ นอกกายแล้วก็นอกใจด้วย เขาตัดสินใจดีแล้วเหรอ จริงๆไม่ได้ตัดสินใจดีหรอกค่ะบางทีเขาอยากจะคีปคนสองคนไว้ทั้งคู่ โดยการปิดบังโดยการซ่อนเร้นโดยการพูดอะไรไม่เป็นความจริงโดยการโกหกหลอกลวงหน้าอย่างหลังอย่าง เขาก็ไม่ได้อยากจะตัดสินใจไปแบบนั้นหรอกแต่ว่ามันไปแล้วมันเป็นเหตุที่ต้องไป แล้วเขายังโกหกอยู่ค่ะ สิ่งที่เขาโกหกปิดบังซ่อนเร้นมีเยอะมากนะจ๊ะ โอเคไหม ไปต่อหรือพอแค่นี้คะ ถ้ามองไพ่ ของการไปต่อหรือพอแค่นี้ความรักอ่ะมันอยู่ตรงนี้เขาก็บอกว่าเขารักคุณคุณก็บอกว่าคุณรักเขาเรารักกัน แต่ว่าไปต่อหรือพอแค่นี้พอเหอะ เพราะว่าถึงอย่างไรความสัมพันธ์นี้เราแค่รักกันสองอย่างมันไม่ได้ มันมีเหตุผลมากกว่าความรัก บางคนก็อยู่ด้วยเหตุและผล บางคนก็อยู่ในความเป็นจริงมากกว่าความรัก ที่เลื่อนลอยหรือความรักที่ไม่มีอยู่จริงมั้ง อารมณ์นี้อยู่กับปัจจุบันไม่ได้อยู่กับความฝันประมาณนั้นโอเคไหมอ่ะ มีแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description บอกด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y เจอกันค่ะ